สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะ มาปักเบ็ดหาปลากันนะครับ ตอนนี้เป็นป่าทูบนะครับ ป่าทูบค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันว่า ป่าทูบนี้จะมีปลาเยอะไหมนะครับ เพราะว่าก็ได้ยินเสียงปลา ไล่กันอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่ามันจะกินเบ็ดผมไหม นี่ก็มีรอยคนหาปลาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมมาใส่ไม่เยอะนะครับใส่ยี่สิบหลังครับนี่ครับ เป็นเบ็ด นี่ แล้วก็นี่ครับเหยื่อ เหยื่อจะเป็นเหยื่อปูนะครับ นี่ครับปู เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่า จะปักไปแนวไหนดีอาจจะไปฝั่งนี้ครับ ไปเรื่อยๆอาจจะใส่แค่ยี่สิบหลังนะครับลองดูเฉยๆครับว่าหมายนี้จะมีปลาไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ใส่ปักเบ็ดก่อนนะครับ เพราะว่าพอดี <laughs> ถ่ายไปด้วยปักเบ็ดไปด้วยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็เลยเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวจะดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ตอนมาเก็บค่อยดูอีกทีนึง ว่าจะ เป็นยังไงบ้างผลงานตรงนี้ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เราตอนนี้เราก็เริ่มมาเก็บเบ็ดกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปลามาหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวดู ว่าเช้านี้จะได้ปลาทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวค่อย ดูอีกทีนึงเดี๋ยวกำลังไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีตัวที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวมันดิ้นจน ค้างอยู่บนต้นไอ้ ธูปเลยนะครับ เดี๋ยว ยังไม่ตายนะครับ นี่ก็รอยปลาตีนะครับแต่ไม่รู้จะอยู่ไหม เดี๋ยวไปดูนะ นี่ไม่อยู่นะครับ เช้านี้น่าจะได้แค่สองตัวนะครับ เพราะที่เหลือนิ่งหมดเลยนะครับ ก็ สรุปเช้านี้นะครับ ได้ปลาแค่สองตัวนะครับ ก็ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ กำลัง กำลังสวยครับ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะกลับบ้านแล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับช่องเล็กๆของเราครับ สวัสดีครับ